สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องพระเครื่องไทยครับ วันนี้เรานำเหรียญหลวงพ่อเหลือนะครับวัดปทีปพลีผล บางขุนเทียนกรุงเทพมหานครครับปี2555มาให้รับชมกันครับ อันนี้เป็นกล่องเดิมๆนะครับ เขาก็จะมีพิมพ์มานะครับ ที่ระลึกในงาน ผูกพัทธสีมาครับ วัดปทีปพลีผลบางขุนเทียนกรุงเทพนะฮะ 20-28 มกราคม 2555 ครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเหรียญกันนะครับ ก็ ผิวเรียบตึงนะฮะสำหรับเหรียญตรงนี้ก็จะเขียนว่าหลวงพ่อเหลือนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับแล้วก็เขียนวันที่ ที่บอกเมื่อกี้ฮะ 20-28 มกราคม 2555 ที่ระลึกในงาน ผูกพัทธสีมานะครับวัดปทีปพลีผล บางขุนเทียนฮะกรุงเทพมหานคร เดี๋ยวมาดูขอบเหรียญนะครับ ครับผม ก็ ฝากไว้เช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราโพสต์ในแต่ละวันทุกๆวันครับ และขอขอบคุณสำหรับผู้ที่กดติดตามและรับชมคลิปของทางช่องพระเครื่องไทยด้วยดีมาโดยตลอดนะครับ มีอะไรพูดคุยกันได้นะฮะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับทุกๆคลิปนะครับ สำหรับในแต่ละคลิปว่าชอบไม่ชอบยังไงอะไรยังไงฮะ นะครับมีความรู้เพิ่มเติมบอกกันได้นะฮะผมจะได้ความรู้เพิ่มด้วยเพราะว่าใหม่เหมือนกันครับ ก็เราทำช่องนี้ก็เหมือนกับ ต้องการหาเพื่อนหรือว่า FC ของเรานะครับเพื่อ แลกเปลี่ยนความรู้ทางด้านพระเครื่องกันนะครับ ในเท่าที่ เรามีอยู่ครอบครองอยู่นะฮะแล้วก็ ทาง FC ของเราว่ามีรุ่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเผื่อเขามีข้อมูลที่มากกว่าเราให้ความรู้เราได้นะฮะแล้วก็เหลือเราหามาแล้วเราก็มาถ่ายทอดให้กับ FC เราดูนะฮะ มีมากนะบ้างมากบ้างน้อยบ้างไม่ว่ากันนะฮะ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามและรับชม ขอบคุณครับ